นี่ครับเจ้าของรถ นี่ช่างนอน อันนี้ครับโอ้โหช่างโตต้าโอ้ย
โตโยต้านะโตโยต้า นะโตโยต้านะวันนี้
ไม่ได้ฝีมือเหี้ยอะไรหรอก
มาจากโตโย
โตต้าไล่ออก ทำคุยอะไรก็ไม่รู้ นี่
ไหนว่าฝาไปไหนดูนู่นช้างสำเร็จไปตวงแล้วนะ
อ้าว นี่คือการแยง ช่อง โอ้ยดักโตต้า อันนี้เด็กฝึก อันนี้หัวหน้าช่างคอยคุมงาน
งานโฟร์แมน
นี่อันนี้เริ่มลงมือกะ วาง จะประกอบ
ไม่ขายของ
เราจะให้เครื่องวิ่งเราซ้ายลุยๆหน่อย
อย่างนี้นะเราลงไปรถ เอาเครื่องนี้เครื่อง แต่มันเหลี่ยมนี้ต้องเนี่ย เหลี่ยมลูก
นี่ครับคือการยาแนว
ยาแนว ยาน้ำมันฮอต ยังใช้สามเสียเลย ยาแนว โอ้โห
มันจะหมดเพราะ
นี่ช่างประกอบ
หาเครื่องกูเรื่องอีกแล้ว
เอาเท่ากันเลยหมดอ่ะถ้ายางปาดออกนะตรงไหนวะ
นี่เราเป็น
เอาเครียด
สามแผนก สามสี่แผนก
โอ้ยอันใหญ่กันดีกว่า
นู่นช่างขวาน
แต่ว่าเลย
นี่ช่างล้าง นู่นช่างลิน
สงอ่ะคอยสงอ่ะ
นี่ช่างคนซ้ายประกอบ
ไหน
รถเนี่ย
อะไรใส่อยู่ในนั้นอ่ะ
ตั้งมันแยกไว้เราไม่รู้
เฮ้ยเอาขบูไปเรียงกันหมดเลยรถคันนี้ขบู3 ตัว
ตรงนั้นเยอะหน่อยไอ้หลังเศษเยอะ
เฮ้ยเครดิต รถคันนี้ขบู3 ตัว
หลุมนู้นน่ะหลุมนู้นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำมันไม่ล้างผลิตมันเนี่ย
นะเดี๋ยวซื้อใหม่
รอดีเดี๋ยวสูบน้ำมาก็ได้
อีกลูกนึงอ่ะ
เฮ้ยเรียนรู้ได้ต้องนอนไป
นี่ครับคันนี้ใส่3 ตัว
อุปกรณ์ถ่ายอุปกรณ์อีกเครื่องมือช่างเนี่ย
แต่เขาพูดสองตัวเลย
ครับเครื่องมือช่างครับ นี่มาถ่ายด้านนี้ด้านการด้าน จะแยงเข้าไปข้างในอ่ะ
เอาไปมาช่างไม่ขวางอีกว่า โอ้ยคนฟ้านล่ะถ่ายหน้าคนฟ้านด้วย
ถ่ายแล้วเด็กฝึก โดนต้าไล่ออก
มีเสียฮอนด้าเลย มันจะมาห้าป่ะวะ
งานเข้า อีกหน่อยเดี๋ยว อันเนี้ยจะหาย ทองแดงอันเนี้ยจะหาย
เอาไว้ทองแดงรถ
เรามาคลายเครียดกันหน่อยฟังพวกขี้เมาดิกีตาร์ นะ
ไว้ไปแล้ว
เดี๋ยวเดทลายเทคัน แต่ละคันนั้นคือที่เสร็จแล้ว
เขียนว่าไอ้ตุนออกไปก่อนว่ะงั้นเนี่ยถ่ายเขาไอ้ตุนด้วย
ไปถ่ายเครื่องบอก
หากุ้งไม่ได้ครับ
นี่ครับ
หอยกูเองเหรอ
นี่ครับคันนี้โดนเยี่ยมไม่ได้เลยโดนปุ๊บล้างปั๊บ
แล้วแค่นี้ไม่ได้เลย
บิดตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ นี่ครับรถ โอ้ยคันนี้สวยจังเลย ยังสวยครับเวฟคันนี้
มึงไปหาที่นั่งตรงอื่นไป กู เดี๋ยวล้างไฟไม่ให้
นี่โครง นี่โครงรถครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องคันนั้นกัน นี่ครับเครื่องมีโอ เดี๋ยวใส่มีโอครับคันนี้
ผ่านมากูลายเลย ไอ้ทางแค่ไหนเนี่ย ตัวไหนขอแค่เลยนะ
นี่เปลี่ยนคนอีกแล้วครับยังแย่ เปลี่ยนคนเยอะเหลือเกิน
ว่าจะยุ่งกับกู
เดิน ไปบนดูนู่นแล้ว อย่าเรียกคุมเรียกบน